สวัสดีครับเพื่อนๆ Willy haworthia นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงดินที่ใช้ปลูกสำหรับหน้าร้อนเพื่อลดปัญหาการเน่าทิ้งรากของฮาโวเทียนะครับผมซึ่งก็เป็นปัญหา ที่เกิดขึ้น ทุกปีนะครับ และส่วนใหญ่ทุกท่านก็จะเจอปัญหานี้นะครับผมซึ่งสูตรดินนี้ผมลองใช้มาแล้วนะฮะปีกว่า ซึ่งผมคิดว่ามันใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ จะมีดินหินสามอย่างนะครับ เทอร์มิส เพอร์มิส แล้วก็อะคาดามะ ถัดลงมาสีขาวก็จะเป็นเพอร์ไลท์ แล้วก็พีชมอสนะครับผม ซึ่งสามตัวนี้เราใช้อัตราส่วนเท่าๆกันนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวสับนะฮะ ซึ่งจะให้ความเย็นเพิ่มไปในดินนะครับ แล้วก็อาคาดามะนะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมได้ลองมาปีกว่าแล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้ต้นฮาโวเทีย มีความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะฮะ เราเทส่วนผสมทั้งสามอย่างเข้าไปเลยนะฮะ สังเกตดูนะครับ หินที่ใช้ก็คือหินที่เราผสมเมื่อ อ่า สูตรก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แล้วก็ พีทมอสเลยนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์สามอย่างนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเพอร์ไลท์นี่ก็จะให้ความโปร่งระบายน้ำ และที่สำคัญเขามีความโปร่งเหมือนหินนะฮะ แต่เขาจะไม่ อ่า อมความร้อนไว้นะฮะ ซึ่งก็จะทำให้กระถางของเราไม่มีความร้อนเพิ่มขึ้นในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวนั่นเองนะครับผม แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับ คือ ฮาโวเทียเขาไม่ชอบแสงแดดโดยตรงนะครับ เหมาะที่จะใช้ อ่า ฮาโวเทีย เหมาะที่จะรับแสงริมหน้าต่างตอนเช้าครึ่งวันนะฮะ แสงตอนบ่ายกับแสง อ่า บ่ายจัดๆนะฮะ จะเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดสำหรับฮาโวเทียนะครับผม ซึ่งเวลาเราวางไว้นอกบ้านเราก็วางไว้ในร่มจะดีกว่านะครับ แล้วที่สำคัญคืออย่ารดน้ำนะครับ ตอนเช้าหรือตอนบ่ายนะครับ เวลาที่รดน้ำได้ดีที่สุดก็คือเวลาช่วง เย็นเย็นไปแล้วพระอาทิตย์ตกดินหรือกลางคืนจะดีกว่านะครับผม เรามาเปลี่ยนกระถางกันเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนพิกเม่นะฮะ ซึ่งพิกเม่นี้มี รากแข็งแรงหนึ่ง หนึ่งรากแล้วนะครับ รากใหญ่ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าต้นไม้ของเราแข็งแรงนะครับผม เราก็จะเท ดินเก่าไว้นะฮะ ดินเก่านี้ก็คือดินสูตรก่อนหน้านี้นะฮะ ที่ผมแนะนำไปในอีก อีกคลิปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงท้ายคลิปนะฮะ ว่าดินสูตรนี้เหมาะที่จะใช้ปลูกในบ้านนะครับ หรือปลูกในบ้านที่มีห้องแอร์นะครับผม เราก็จะตักหินที่เราใช้ก่อนหน้านี้นะฮะ เอาไว้รองก้นกระถางครับผม ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ใช้รองไว้เพื่อที่จะให้ ดิน ไม่ เวลา รดน้ำนะฮะจะทำให้เศษดินหรือเศษเพอร์ไลท์ไม่ไหลออกไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราลองก้นกระถางด้วยหินนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผม เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมผสมสูตรดินสูตรนี้เลยนะครับผม เวลาเราใช้หินเสร็จแล้วนะฮะ เราเปลี่ยนกระถางเราก็เก็บไว้นะฮะ ตากแดดแล้วก็เอาไว้ใช้เป็นสูตรดินผสมในสัดส่วนต่อไปนะครับผม เราไม่ทิ้งครับ สูตรดินสูตรนี้นะครับ เหมาะที่จะปลูกกับนอกบ้านนะครับ อย่างที่ว่านะฮะ มันเป็นการแก้ปัญหาที่จะทำให้รากของฮาโวเทียของคุณไม่เน่าและทิ้งรากนะครับ ซึ่งจะแก้ปัญหาได้ มากกว่าที่เราจะใช้เป็นหินสูตรก่อนหน้านี้นะครับผม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ปัจจัยที่จะทำให้ฮาโวเทียเน่าก็ทิ้งรากนั่นก็คือเขาโดนแสงแดดโดยตรงนะฮะ แล้วก็ เขาอากาศร้อนมากแล้วเรารดน้ำหรือเราย้ายกระถาง ย้ายจากในบ้านไปนอกบ้านในยามที่มี แสงแดดหรืออากาศร้อนนะครับ นั่นก็จะทำให้ต้นไม้ปรับตัวไม่ได้นะฮะ แล้วก็ทำให้เขาช็อกแล้วก็ราก ทิ้งรากแล้วก็เน่าไปนั่นเองนะครับผม มีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่จะทำให้ต้นฮาโวเทียของเราเน่านะครับผม นั่นก็คือการย้าย การโยกย้ายจากในบ้านอยู่ในห้องแอร์แล้วก็ออกไปไว้นอกบ้านอย่างเงี้ยฮะ ก็จะทำให้ต้นไม้ช็อกแล้วก็เน่าได้เหมือนกันครับผม เรามาลองปลูกสูตรนี้ดูนะครับ รับรองครับผม ผมลองมาแล้วครับผม ซึ่งมันดีผมก็เลยนำมาเสนอนะครับ มาบอก เล่าให้เพื่อนๆได้ลองกันดูนะครับผม เวลาเราปลูกต้นไม้อย่างอื่นอย่างพวก มอนสเตอร่านะฮะ ซึ่งเขาก็ต้องการความเย็นเหมือนกัน ซึ่งสูตรนั้นผมก็ใช้ พีชมอส เพอร์ไลท์ ไม้เปลือกไม้สน แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่งขุยมะพร้าวนี้จะเป็นอะไรที่ครอบจักรวาลมากเลยนะครับ เพราะเขาให้ความเย็นแล้วก็ความชุ่มชื้นกับต้นไม้นะครับผม เราก็โรยด้วยอาคาดามะเลยนะครับ สูตรดินทุกสูตรนะฮะ แต่ละแต่ละท่านใช้แต่ละประเทศที่เขาคิดมา มันก็จะไม่ผิดนะฮะ ไม่มีสูตรไหนผิด ไม่มีสูตรไหนถูกนะครับ มันอยู่ขึ้นอยู่กับว่า ภูมิอากาศหรือสถานที่ที่คุณใช้ คุณใช้ อากาศเป็นยังไง และคุณใช้แบบไหนนะฮะ ซึ่งสูตรฮาโวเทีย ผมขอนำเสนอสูตรนี้ซึ่งเหมาะกับอากาศร้อนๆนะครับ และอีกหนึ่งปัจจัยนะฮะในการ ปลูกฮาโวเทียกระถางก็มีความสำคัญนะครับ กระถางดินเผาก็จะให้ให้ฮาโวเทียร้อนน้อยลงนะครับ กระถางพลาสติกสีขาว ก็จะระบายความร้อนได้ดีกว่า กระถางสีดำนั่นเองนะครับผม กระถางสีดำเวลาอากาศร้อน เขาก็จะดูดความร้อนมากกว่า ซึ่งก็เป็นปัจจัยทำให้ ความร้อนอบอ้าวทำลายต้นฮาโวเทียแล้วก็รากฮาโวเทียของเราน่าได้มีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนั่นเองนะครับผม เรามาลองรดน้ำดูนะฮะว่าสูตรนี้ระบายน้ำได้ดีไหมนะครับ เรามาดูน้ำกันนะครับ โอเคเลยนะครับผม สูตรนี้ ระบายน้ำได้ดีนะครับผม ผม research haworthia ในต่างประเทศดูนะฮะ เขาบอกว่าสูตรดินที่ดีจะต้องมีการ ระบายน้ำได้ดี แล้วก็ทำให้ดินโปร่ง แล้วก็เหมือนกับว่ามันหายใจได้นะครับ คือ drainable readable breathable นะฮะ ก็คือ drain น้ำระบายน้ำได้ดี แล้วก็ ต้นไม้โปร่งและหายใจได้ดีนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็จะเพิ่มอีกมาอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ความ เย็นนะฮะ ไม่มีความร้อน ไม่เก็บความร้อนนั่นเองนะครับผม วันนี้ที่นี่เป็น ฤดูร้อนนะครับ สังเกตดูต้นไม้จะเขียวมากเลยนะครับ ช่วงหน้าร้อนที่นี่ต้นไม้จะมีใบไม้แล้วก็เขียว แต่ถ้าหน้าหนาวเขาก็จะร่วงหมดเลยนะครับใบไม้ อันนี้ก็คือ ตะบองเพชรนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้รุ่นแรกๆเลยที่ผมเลี้ยงมา ห้า ปีกว่าแล้วครับผม ก่อนที่ผมจะมาหลงไหลฮาโวเทียนะครับ ซึ่งผมก็ เลี้ยงพวกเจ้าตะบองเพชรพวกนี้ฮะ แล้วต่อมาผมก็เลี้ยงฮาโวเทียนะครับ ปีนี้เข้าปีที่สามแล้วครับผม ในการรดน้ำต้นไม้นะฮะ ฮาโวเทียเราก็มีที่เป่าลมแบบนี้นะฮะ เป่าให้น้ำที่เขาตกค้างอยู่ตามใบนะครับ ออกไปนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ต้นฮาโวเทียไม่เน่าแล้วก็ไม่มีคราบของน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นการดูแลฮาโวเทียอีก รูปแบบหนึ่งนะครับผม เราต้องเช็คฮาโวเทียทุกวันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเน่าหรือทิ้งราก ไปเราก็ยัง ช่วยชีวิตเขาได้ทันท่วงทีนะฮะ อาทิตย์หนึ่งผมจะรดน้ำสองครั้งนะฮะ ช่วงหน้าร้อน ก็ถ้ามี ตอที่มันแห้งนะฮะ เราก็จะใช้ forceps ดึงออกมาแบบนี้นะครับ สุดท้ายผมหวังว่าดินสูตรนี้นะฮะ จะช่วยในการแก้ปัญหาฮาโวเทียเน่าและทิ้งรากในช่วงฤดูร้อนนะครับ หรือ คนที่ชอบปลูกนอกบ้านนะครับผม ซึ่งก็ระวังนะครับ ฮาโวเทียหน้าร้อน ก็จะทำให้ต้นไม้ของคุณ เน่าและทิ้งรากได้นะครับผม กระถางก็มีความสำคัญนะครับ เลือกกระถางที่เป็นดินเผา มีความเย็นนะฮะ แล้วก็กระถาง พลาสติกเลือกเป็นสีขาวนะครับ แต่ผมปลูกที่นี่เพราะว่าเป็นเมืองหนาวนะฮะ ผมก็เลยใช้สีดำครับผม ซึ่งผมก็ซื้อมาเยอะด้วยนะครับ ถ้าจะเลือกซื้อกระถางก็อย่าลืมนะครับ พลาสติกต้องเป็นสีขาว หรือถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นกระถางดินเผานะครับ เขาจะอมความเย็นไว้ได้ดีนะครับ วิดีโอนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ กรุณากด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอในครั้งต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กด subscribe เข้ามานะครับ ซึ่งผมก็เป็นน้องใหม่ในการปลูกต้นไม้ฮาโวเทียนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ